วันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม เกี่ยวกับมาตรการของโควิด ทางรัฐบาลได้ออกมาพูดแล้วว่าวันนี้จะเป็นวันที่คนที่ เอ่อ จะเดินไปไหนหรืออะไรอย่างไร จากว่าที่มาตรการกำหนดก็คือว่าให้ใส่แมสนะคะ ก็คือ เอ่อ ผ้าที่ปิดปากเนี่ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีการเว้นระยะห่างกันนะคะ หนึ่งเมตรครึ่ง แต่สำหรับวันนี้มาตรการตรงนั้นได้ยกเลิกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางทีมันก็อาจจะมีผลทางด้านจิตใจอะค่ะ คนก็จะรู้สึกว่า เออ เบิกบานขึ้น แล้วแบบรู้สึกอิสระเสรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องว่าจะต้องคอยระวังหรือถูกใครเขามองเวลาไม่ใส่แมส หรือว่าใครเขา เอ่อ ไม่ใส่แมส แล้วก็มองเขา คือว่ามันเป็น เอ่อ ความรู้สึกเกิดขึ้นมาปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็จะรู้สึกสบายๆกัน ดิฉันก็สบายทุกวันนะคะ <laughs> มีความรู้สึกว่าความปกติ อาจจะมีบางท่านว่ามีความคิดว่า อ่า ตั้งแต่วันนี้เราจะกลับไปสู่ในความปกติของในการดำเนินชีวิตแล้วนะ ในส่วนความคิดของดิฉันก็คือ ก็เกิดคำถามว่าอะไรคือปกติ อะไรคือไม่ปกติ ความจริงถ้าคิดจริงๆแล้วตอนช่วงที่กำลังขับรถมาเนี่ยค่ะ ก็นึกคิดว่า เอ๊ะ ความจริงแล้วก่อนโควิดเนี่ย มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นปกติ คือไม่ต้องใส่แมส แล้วก็ไม่ต้องเว้นระยะห่าง ไปฉีดยาวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วพอมามีโควิดตรงนี้ปุ๊บ มาตรการต่างๆที่เข้ามาก็ต้องใส่นู่นนี่ ระวังนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าพอเราเข้าสู่ถึงการเปลี่ยนแปลงต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วยแล้วเนี่ยนะคะ จากมาตรการของ เอ่อ รัฐบาลก็ดี หรืออาจจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ หรือในเรื่องของการทำงาน ซึ่งว่าหลายท่านทำงานที่บ้าน นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลง และพอทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็เกิดเป็นความปกติ ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ เอ่อ ตื่นมาก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว อ้อ ทำแบบนี้นะ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ และทีนี้พอมาตรการนั้นยกเลิกไปแล้ว ชีวิตก็ต้องปรับเปลี่ยนอีก หมายถึงว่า แต่อย่างไรก็ดี เราจะไม่สามารถไปใช้ชีวิตปกติ ก่อนไม่ปกติตรงนั้นได้ เพราะอย่างบางคนเนี่ยค่ะ ทำงานอยู่ที่บ้านก็มีความรู้สึก โอ้ มันง่ายดีนะ ไม่ต้องเดินทางไปเป็นชั่วโมงๆ แต่ว่านั่งอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความรู้สึก โอ้ มันสบายนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเวลาที่ใส่แมส บางคนก็อาจจะพูดว่า โอ้ ใส่ก็ดีนะ ฉันเป็นภูมิแพ้ แล้วพอใส่แล้วเนี่ย มันก็ช่วยให้กันฝุ่นเอย กันกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปไหนเราก็จะ จะไม่ ไม่ได้สัมผัสกับกลิ่นนั้น หรือว่าฝุ่นนั้นนะคะ นั่นก็เป็นการที่บางที โอ้ มันก็ดีเหมือนกันนะ หมายถึงว่าความปกติที่ว่าเราชินกับสถานการณ์หนึ่งแล้วเนี่ย แล้วพอปรับเปลี่ยนไม่ต้องทำแล้ว มันก็กลับไปได้แค่ส่วนหนึ่ง แต่ความจริงแล้วก็มีหลายส่วน ซึ่งว่าด้วยที่เรารับความไม่ปกติมา มันก็เลยเป็นปกติ นะ งงนะคะ งง <laughs> แต่ไม่งงจนเกินไป อันนี้เป็นการที่พูดในหัวของดิฉันเอง ว่าความจริงแล้วไม่ว่าจะปกติหรือไม่ปกตินั้นมันก็ขึ้นปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความปกตินั้นจะเกี่ยวข้องกับความเคยชิน พอเราชินแล้วเราก็ว่า โอ้ ปกตินะ ฉันจะต้องไปทำงานนะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปทำงาน หรืออะไรในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองคิดๆตามดูก็แล้วกันนะคะ ถ้าเผื่อว่าสนใจหรือไม่งั้นก็ฟังแล้วก็ อ่ะ เรามาพูดอีกเรื่องกันดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนๆมานะคะ ดิฉันมาเช้าเกินไปเหรอคะ <laughs> ไม่หรอกค่ะ มาเช้านี่นะคะ จะได้มาดูรอบๆนะคะ เราจะได้เตรียมอะไรในส่วนไหนบ้าง หรือเขาอาจจะอยู่ข้างในกันแล้ว เพราะว่าปกติของดิฉันก็คือพอมาถึงวัดปุ๊บ ต้องมาหามุมสักมุมนึงค่ะ และปกติก็จะยืนอยู่มุมนู้นนะคะ แต่วันนี้ไม่ปกติเหรอ <laughs> ขอยืนมุมนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้มอง มองส่วนด้านหน้าของพระอุโบสถ แล้วเราก็จะเห็นด้านข้างกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ายืนอยู่มุมนู้น ปกติเราก็จะเห็นแต่เฉพาะด้านหน้าเท่านั้น ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ พระอุโบสถมองมุมไหนก็สวยทุกมุมเลยค่ะ นะคะ ชอบมุมไหนคะ หรือยังไม่เคยมาเลย วันนี้จะมีเพื่อนๆมานะคะ ที่ช่วยกิจกรรมของทางวัดจิตอาสา มาถ่ายรูปอะไรต่ออะไรกัน เพราะว่าหลายท่านซึ่งอยู่ไกลก็ยังไม่มีโอกาสได้มา และโดยเฉพาะวันนี้ก็จะได้กราบท่านหลวงพ่อหนุนนะคะ ซึ่งว่างดงามมากเลย เห็นแล้วก็ใจนอบน้อมนะคะ ดิฉันได้ติดเนี่ยค่ะ เป็นองค์พระที่ท่านพระอาจารย์ท่านเมตตาให้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นองค์พระของหลวงพ่อหนุนเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ คล้ายๆหยดน้ำเนี่ยค่ะ